รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อากาศดีๆ แบบนี้นะครับ ยามเช้า 6 โมงเช้าวันอาทิตย์ ทางช่องไทยรัฐทีวี 32 นะครับ เราจะมาเจอกันนะครับในรายการเกษตรสมายสไตล์กองทุน รายการเพื่อเกษตรกรไทย 100%ครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมนะครับมาอยู่กันที่ถิ่นภูไทยนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นั่นเองครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาพบกับกลุ่มเกษตรกรกลุ่มไหนนะครับ ติดตามชมกันให้ได้ครับ แต่ในช่วงแรกของเราครับ ผมจะไปอัปเดตข่าวคราวการทำงานของสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะครับ ถึงการเข้าไปนะครับช่วยเหลือและก็พัฒนาอาชีพรวมถึงการส่งเสริมอาชีพให้กับพี่น้องเกษตรกรครับ ในช่วงแรกของเรารอบรั้วกฟก.
วันที่ 16 สิงหาคม 2566 สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร ได้มีการหารือแนวทางการช่วยเหลือเกษตรกรที่เดือดร้อนเกี่ยวกับการบังคับคดีขายทอดตลาด ร่วมกับ 3 หน่วยงานด้านกฎหมาย ได้แก่ สำนักงานอัยการสูงสุด กรมบังคับคดี และสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ นายสไกรพิมพ์บึง เลขาธิการสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร ได้เชิญดร.วิเชียรชุบไทยสงฆ์นายกสมาคมสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์นายอุดมศักดิ์หมวดม่วง ผู้เชี่ยวชาญพิเศษสำนักงานอัยการสูงสุด และนายกัตมลทันวัน ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านการบังคับคดีแพ่ง กรมบังคับคดี และกรรมการบริหาร โดยนายยศวัฒน์ชัยวัฒนศิริกุล รองกรรมการบริหารคนที่ 1 ได้ประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์มาจากพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วย และผู้อำนวยการสำนักงานจัดการหนี้ ตัวแทนสำนักกฎหมาย ร่วมหารือ สืบเนื่องจากที่กองทุนฟื้นฟูได้มีการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรด้านกฎหมายและคดีความ ขณะนี้มีเกษตรกรที่เป็นสมาชิกกองทุน ถูกสถาบันการเงินฟ้องดำเนินคดี และบังคับคดีขายทอดตลาดทรัพย์ และเป็นเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินของเกษตรกร กรณีลูกหนี้4ธนาคารของรัฐ โดยทางกองทุนฟื้นฟูได้ขอความร่วมมือให้มีการชะลอการงดขายทอดตลาดทรัพย์ไว้ก่อน เพื่อให้เกษตรกรเข้าสู่กระบวนการการทำสัญญา และปรับโครงสร้างหนี้ตามมติครม.แต่สถาบันเจ้าหนี้บางแห่งไม่ยอมงดการขายทอดตลาดทำให้เกษตรกรได้รับความเดือดร้อนกองทุนฟื้นฟูจึงได้ประสานความร่วมมือกับ3หน่วยงานดังกล่าวเพื่อขอคำแนะนำและแนวทางที่จะนำไปสู่การช่วยเหลือให้เกษตรกรได้รับความเป็นธรรมด้านคดีความโดยได้รับคำชี้แนะจากทั้ง3หน่วยงานเป็นอย่างดี โดยกองทุนจะนำคำชี้แนะในวันนี้ไปกำหนดแนวทางในการเจรจากับเจ้าหนี้ต่อไป
แล้วเราจะมาอัปเดตนะครับการทำงานนะครับที่มีเป้าหมายในการแก้ไขปัญหาหนี้สินนะครับรวมถึงการฟื้นฟูและพัฒนาอาชีพให้กับพี่น้องเกษตรกรแบบนี้กันทุกสัปดาห์ครับและในช่วงหน้าครับเดี๋ยวเราจะไปร่วมพูดคุยนะครับกับผู้ที่เข้าไปดูแลพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์กันครับ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์กันแล้วนะครับก็ต้องมาร่วมพูดคุยนะครับกับผู้ที่ดูแลนะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับที่จังหวัดกาฬสินธุ์นั่นเองครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกับพี่รัชตะมูลทรัพย์ครับหัวหน้าสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขาจังหวัดกาฬสินธุ์ครับสวัสดีครับพี่รัชตะครับผม
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มาเจอพี่รัชตะแบบนี้แล้วนะครับก็อยากจะให้พี่รัชตะนะครับได้พูดถึงการเข้ามาดูแลพี่น้องเกษตรกรสมาชิกที่จังหวัดกาฬสินธุ์หน่อยครับ
ครับ ครับที่กาฬสินธุ์ของเราเรามีสมาชิกอยู่ทั้งหมดประมาณ1,000กว่ากลุ่มนะครับแล้วก็มีสมาชิกที่สังกัดองค์กรเนี่ยประมาณสักแสนกว่าราย
ครับ อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ได้เข้าไปดูแลช่วยเหลือทั้งในเรื่องภารกิจหลักของเราสองเรื่องเนาะเรื่องการจัดการหนี้กับเรื่องของการฟื้นฟูอาชีพครับ
ครับ ครับ อืม
ที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องของการจัดการหนี้เนี่ยกาฬสินธุ์เราซื้อหนี้ไปแล้วประมาณ400กว่ารายนะครับ
อืม
400กว่ารายมาปีนี้จะเยอะที่สุดครับประมาณซื้อปีนี้ปีเดียวประมาณ200กว่าราย
ครับ ครับผม นี่คือรอคิวกันอยู่หรือว่าซื้อไปแล้วครับผม
กำลังซื้อไปด้วยครับไปได้สักครึ่งทางแล้วครับสิ้นเดือนมิถุนายนนี้น่าจะครบทั้งหมดครับส่วนเรื่องการอนุมัติแผนโครงการเนี่ยเราอนุมัติไปประมาณ200กว่าโครงการไปละนะครับ
อ๋อครับผม อืม อืม
เมื่อปีที่แล้วนี่ประมาณ37โครงการครับ
ครับผมเป็นไงครับพี่น้องสมาชิกนะครับ
ครับ
ของเราเนี่ยให้การต้อนรับของเราเป็นยังไงบ้างครับ
แรกๆท่านไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเลย
เลยแล้วก็
ครับ
ท่านก็ไม่ค่อยเชื่อ
อืม
ว่ามันจะเป็นไปได้มาซื้อหนี้เนี่ยโอ้มันมีเหรอคนจะไปใช้หนี้แทนคนอื่นอะไรเหล่านี้เป็นต้นนะครับ
ครับผม ครับ
พอเราได้ลงไปดำเนินการให้แล้วเนี่ย เกิดความประทับใจเขา พลิกฟื้นชีวิตขึ้นมาใหม่นะครับเหมือนตายแล้วเกิดใหม่เขาพูดอย่างนั้นเลยครับผมครับ
อืมครับผม อาครับผม มีแบบปากต่อปากไหมครับที่เราแบบรู้ว่าสมาชิกคนเนี้ยเป็นสมาชิกของเราแล้วก็มีการบอกต่อกันแบบนี้
ครับ เยอะมากครับตอนโดยเฉพาะปี2ปีที่ผ่านมาเราอนุมัติแผนโครงการเยอะเราซื้อหนี้
อืม ครับ อืม
เราปรับปรุงโครงสร้างหนี้ให้เนี่ย
ครับ
มีปากต่อปากไปเยอะมากมีการขึ้นทะเบียนสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นเยอะครับ
ครับอ๋อในเรื่องของการฟื้นฟูครับเรามีเข้าไป
ครับ
ฟื้นฟูให้กับอาชีพให้กับพี่น้องเกษตรกรสมาชิกของเราที่นี่มันเป็นยังไงบ้าง
ครับการฟื้นฟูอาชีพที่นี่พี่น้องก็หลากหลายนะครับมีทั้งเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเรื่องของการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงโคครับเลี้ยงโคกระบือครับค่อนข้างเยอะโครงการจะเป็นโคกระบือที่เป็นโคขยายพันธุ์แล้วก็เป็นทั้งโคขุนก็มีนะครับ
ครับ อืม อืมครับผมครับผม ครับผม อืม ครับแล้วแผนต่อไปของเรานะครับในการที่จะเข้าไปดูแลพี่น้องสมาชิกเรามีแผนอะไรที่วางไว้ให้เขาไหมครับ
ครับ เป็นเรื่องของการที่จะต้องไประดับที่2ก็คือเรื่องของการ
ครับ
ยกระดับในการรวบรวมผลผลิตการแปรรูป
อืม
เวลานี้เราเริ่มต้นเรื่องของการสร้างความเข้มแข็งองค์กรซึ่งกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ถือว่าเป็นต้นแบบของการสร้างความเข้มแข็งองค์กร
ครับ อืม
เริ่มต้นจากเงินอุดหนุนของเรานะครับ
อืม
เงิน 30,000 นี่มาสร้างความเข้มแข็งองค์กรได้แล้วหลังจากนั้นเขาได้มายื่นเสนอขอกู้ยืม
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเรื่องของโคครับของพี่น้องเราเนี่ยโคเยอะ
อืมครับผม
แต่สิ่งสำคัญที่เราจะต้องคิดต่อไปก็คือว่าแล้วโคที่ผลิตได้เนี่ยเราจะไปดำเนินการยังไง
อืม อืม
เราจะรวบรวมเราจะจัดแปรรูปเราจะจัดการตลาดแบบไหนยังไงซึ่งเรื่องนี้จะต้องคุยกันครับ
อืม เป็นการต่อยอดต่อไปนะครับเป็นการพัฒนาอาชีพเกษตรกรรมให้กับพี่น้องเกษตรกรที่จังหวัดกาฬสินธุ์นั่นเองนะครับผม
ครับ ครับผมครับ
อย่างอยากถ้าอยากทราบนะครับในเรื่องของเป็นจำนวนเงินที่ได้เข้าไปช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรเนี่ยเรามีเงินลงไปประมาณเท่าไหร่ได้
ครับ โอ้เงินที่ลงไปนี่ถือว่าเยอะมากครับเพราะว่าเอาเฉพาะปีนี้กลมๆนะครับซื้อหนี้200รายเนี่ย
อืม ครับ อืมครับผม อืม
60 ล้านครับ
60 ล้านครับผม
60 ล้านแล้วก็ที่ผ่านมาก็ยอดประมาณนี้ครับ
ก็ถือว่าทยอยดูแลกันไปนะครับแล้วก็จะมีการอัปเดตต่อไปเรื่อยๆนะครับตามพี่น้องเกษตรกรนะครับที่จะมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกับกองทุนฟื้นฟูของเรานะครับผมอยากให้หัวหน้านะครับได้ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรสมาชิกหรือว่าเป็นเกษตรกรนะครับที่กำลังชมรายการนี้อยู่หน่อยครับ
ลงไป ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ ครับผม ครับ ครับ ครับก็อยากฝากถึงพี่น้องเกษตรกรท่านที่มีปัญหาเรื่องหนี้สินนอนไม่หลับ ขอให้นึกถึงกองทุนฟื้นฟูครับมีทางออกครับเราจะมีวิธีการที่จะไปช่วยเหลือท่านนะครับมาติดต่อที่สำนักงานสาขาจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ครับที่ชั้น1ศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับกับข้อมูลดีๆนะครับให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ชมรายการของเราอยู่ครับขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
และในช่วงหน้าครับเราจะไปร่วมพูดคุยกับประธานกลุ่มเกษตรกรนาบอนฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับถึงความเป็นมาเป็นไปของกลุ่มครับจะเป็นอย่างไรติดตามชมกันได้ครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่กลุ่มนะครับเกษตรกรนาบอนฟื้นฟูเศรษฐกิจครับเราจะมาร่วมพูดคุยนะครับกับคุณแม่เกษรผมเพชรครับที่คุณแม่นะครับได้รับรางวัลสตรีดีเด่นระดับประเทศอีกด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับคุณแม่เกษรกันดีกว่าครับสวัสดีครับคุณแม่เกษรคร
ค่ะ สวัสัดีค่ะ
บ คุณแม่เกษรครับอยากจะให้คุณแม่เกษรนะครับได้พูดถึง ความเป็นมาเป็นไปของกลุ่มของเราหน่อยครับแล้วเป็นมาได้ยังไงครับ
ค่ะ ก็สืบเนื่องเนาะค่ะ มาจากกองทุนฟื้นฟูนี่ล่ะ
ตอนแรกคุณแม่ทำอะไรอยู่
ค่ะ ตอนนั้นก็คือเล่นไพ่
<laughs>
เขาให้กู้เงินอยู่ไสไปกู้เบิดซุหม้อง
มา
<laughs> เพราะว่าก็เอามาเล่นไพ่
<laughs>
<laughs> ก็คือ บ่ศรัทธาในงานของพ่อหลวงเลย
ตอนแรกเริ่มจากตอนแรกไม่ศรัทธาเลยนะครับ
แบบ บ่ศรัทธาดูถูกอีกต่างหาก
โอ้ครับผม
ขณะข้อยเล่นอยู่บัดนี้ข้อยหาเงินอยู่เป็นนี่ข้อยยังบ่พออยู่พอกินจังซี่แหมลูก
อืม ครับ
เฮ็ดได้สิมาว่าปลูกบักพริกบักเขือปลูกนั่นปลูกนี่บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น
มันจะเป็นไปได้ยังไงใช่ไหมครับกับสิ่งที่
ค่ะมันสิเป็นไปได้จั่งใดแม่ได้รู้จักก็คือในโครงการต้นกล้าอาชีพ แม่ไปอบรม
ครับ
ไปอบรมอยู่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติกาฬสินธุ์แล้วก็รู้จักกับหัวหน้าประยงอัตจักรพร้อม
ครับ
รู้จักกับกองทุนออกมาจั่งซี้มา ก็คือบ่อยากสนใจ
ตอนแรกก็รู้จักกองทุนเหมือนกัน
เจ้ามีเงินมาใช้หนี้ให้ข้อยบ่นั่น
อ๋อครับผม
ก็สิเว้าไปในแต่แนวลบๆแม่นแหม <laughs> สิเป็นค่ะๆมันบ่ได้แม่เล่นไปเล่นมามันบ่มีเงินเล่นเด้บัดนี้บ่มีเงินเล่นก็พอดีไอ้กำนันเพิ่นก็เลยประกาศโครงการต้นกล้าอาชีพนี่ล่ะเขาก็เลยขี้ตั๋วแม่นี่ว่า
แค่ฟังครับ ฟังมันผ่าน
ไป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 เฮ้ยมึงก็เบิดเงินเล่นน่ะเดี๋ยวมันสิได้เงินอยู่เด้เป็นหมื่นสองหมื่นพะนางสินะ แม่สิไปเอาเงิน แม่บ่ได้หวังว่าสิไปเอาการน้อมนำหลักปรัชญาพ่อหลวงมาปรับใช้บ่ข้อยบ่สนใจเจ้าดอกพ่อหลวง
ไม่ได้เอาความรู้ไม่กล่าวว่าเอาความรู้มาเลย ครับ ครับ
เจ้ารวยอยู่แล้วนะ สิไปเอาเงินที่อันอาจารย์ชมพู่บอกนี่ ไปบัดนี้สุดท้ายเพิ่นให้แม่ไปเอาแม่บ่เอาแม่ได้ความรู้รู้จักการเปลี่ยนแปลงแม่ไปนั่งฟังไปฟังเบิ่ง ป๊าดบัดนี้มันบ่แม่นธรรมดาในหลวงเพิ่นทำงานเพื่อเฮาแม่เปิด อยู่ในหันเพิ่นสิมี VCD อิหยังต่างๆที่เพิ่นเปิดก็คือจูงใจซัก โน้มน้าวเฮาเนาะ
อือฮึ
ในแต่ว่า ในจิตของแม่นี่แม่คิดว่าแม่มีจิตบวกอยู่
ครับ
ยังมีจิตเป็นคนมีคุณธรรมอยู่
อืม
แต่ว่าก็คือมันได้ตีการพนันไปแล้วนะมันม่วนแท้ได้เล่นไพ่ลูก
อืม ครับ <chuckles>
คันว่าก็มาลงไปเอาน้ำหมู่นี่ป้า
อืมครับผม อืม
มันบ่แม่นธรรมดาคันได้เล่นบ่ได้อยากออกเด้อย่าไปใกล้มันแท้ๆให้หนีจากการพนันแท้เป็น
อืม ครับ อืม
หายนะแม่สิเว้า
ครับ
อันนั้นอันนี้บัดนี้ทั้งกองทุนมันกระจายให้
ก็ครับผม
เขามาจัดการ
กองทุนก็คือรู้จักกองทุนแล้วก็ไป
บัดนี้แม่ก็ได้ความรู้ตัวนั้นมานำบัดนี้แม่ก็เลยว่ากูต้องตอบแทนคุณแผ่นดินบัดนี้เพราะว่ากองทุนจ่ายหนี้ให้
อา ครับผม อืมครับผม อืม
ต้องเฮ็ดกิจกรรมอันไหนอันนึงที่ไปฟังมาที่บอกพ่อหลวงก็คือน้ำกับปลานี่แหมแม่คิดเห็นมา ป่าคันมีป่ามันก็มีน้ำมีอาหารตามมา
อา อืม
อากาศดีออกซิเจนทุกสิ่งทุกอย่าง
อืมอืม
ฝนต่อสิตกต้องตามฤดูกาลเด้บัดนี้
อืม แล้วก็เราก็ได้ทั้งนั้นเลย
สิ่งที่แม่เฮ็ดได้นะสิ่งที่แม่เฮ็ดได้ก็ต้องมาสร้างมวลชนบัดนี้เอิ้นกลุ่มเอิ้นหมู่เจ้าของปลูกปั๊บปลูกปีนึงสิมันมีความแบบคนผ่านมาไปหมู่เล่นไพ่โทรมาอู้
อืมครับผม อืมอืม อืม <laughs> โทรมาอีกแล้ว <laughs>
ยเกือบแม่ตายเด้อนั่น ไม้ต้นนั้นแม่ปลูกเป็น
ครับ
จังไดเอิ้น1ไร่ปานนี้ติแม่ลูก
อืมๆ
มองเฮือนอยู่นี่ก็เป็นไม้เบิดนี่ปลูกป่านี่ปลูกปี52ลูก
อืม ครับ
นั่น ตอนไอ้อันหลังจากโครงการต้นกล้าอาชีพนั้นมานั่นปลูกปี52บัดนี้ก็เริ่มมาปลูก
อืม
พวกหมู่เด่นไพ่ไปเฮ็ดหยังง่วงเงียมอยู่หั่นรีบมาหาขาดขาสิเขามาเกือบแม่ตาย
อื ม อืม
สุดท้ายก็ให้สัจจากับพ่อหลวงลูกสิทำความดีตอบแทนคุณแผ่นดิน
ครับ อืม
ลูกสิเป็นคนดี
ครับ
ให้ได้ให้สิเดินรอยตามพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว
ครับ
สนี้อยากสงสารเพิ่นน่ะแม่
ครับ อืม
สงสาร
อืม
แม่ก็เฮ็ดบ่แม่นว่าแม่บ่อยากไปเล่นเด้แม่อยากไปแท้แต่ว่า ความตัวนั้นมันกั้นแม่ไว้
ครับ
กั้นสุดท้ายเอาไปมาเดี๋ยวนี้คือ แม่ไปไสพวกเล่นไพ่เขาไล่หนีแต่พื้แต่พื้คันแม่ย่างไปคือไปบอกให้แต่เขาเศร้าเดี๋ยวนี้ก็เลิกกันเบิดบ้านนะบ่อนนะลูก
อืมอืม ครับ เออเลิกกันหมดเลยเนาะ
ค่ะเอาไปมาก็มาเฮ็ดปลูกป่าปลูกดอกแม่ก็ปลูกแล้วก็
ครับ อืม แล้วคุณแม่ได้มารวมกลุ่มได้ยังไงครับเป็นกลุ่มของเราอย่างงี้
บัดนี้เริ่มแรกเริ่มจากเจ้าของ
เออ
แม่เจสอนเป็นบ้าผู้เดียวก่อนนี้ลูก
ครับ
ต้องมีกิจกรรมซะก่อนนี้
อืม
ต้องเอาตัวเจ้าของให้รอดซะก่อนนี้
อืมๆๆๆเอาตัวเองให้รอดก่อน
ปลูกบักพริกบักเขือมีหนองปูหนองปลามีเป็ดมีไก่เบิดที่นี่ลูก
ให้เป็นตัวอย่าง ครับ
น้ำคางเฮือนแม่นั่นๆเฮือนหลังใหญ่ๆแม่นหมดมีแต่แนวกิน
อืม เออ
ปลูกเฮ็ดยามคืนนี่ฮ้อน5 ทุ่ม 6 ทุ่มแทบสิบ่อยากนอนเลยมันนี่ตาเฮาเป็นตำรวจนั่นเราดีใจเราก็เฮ็ดนำ
อืม เออ อืม อืม
เราก็ส่งเสริมน่ะแหม
อืม
จังเกิดเป็นกลุ่มนี่นี่
อ๋อเป็นกลุ่ม
เกิดเป็นกลุ่มบัดนี้กลุ่ม
ทำเป็นกลุ่ม ของเรา
กลุ่ม1ไร่ปานี่เด้บัดนี้
ครับผมมีกลุ่มในกลุ่มของเรามีกี่คนครับ
กลุ่มอยู่ห้วย100 กว่าคนพุ่น
100กว่าคนอืม
เข้ามาเลยเข้ามาเอาว่ายายเจสอนคือเลิกเล่นไพ่ได้นะ
ครับ อืมแล้วกองทุนนะครับกองทุนเข้ามาช่วยอะไรแม่บ้าง
บัดนี้ บัดนี้กองทุนเข้ามานั้นกองทุนนั้นห้วยเข้ามาตั้งแต่แม่เริ่มเปลี่ยนชีวิต
อืมครับผม
เพราะว่าฮู้จักกับหัวหน้าตุ๋ยฮู้จักกับกลุ่มของบ้านโพนน้ำพร้อม
อา ครับ
เพิ่นก็เข้ามาซอยมาหยังเพิ่นก็จังได้มาโอนหนี้นี่แหม
อืมอ๋อมาซื้อหนี้ให้กับแม่
ก็มาซื้อหนี้ให้กับแม่
ซื้อให้กับคนในกลุ่มของเราด้วยไหมครับ
ค่ะของสหกรณ์นั่น
อืมครับผม
ค่ะก็มาซื้อของเบิดเลยของกลุ่ม
ซื้อหมดเลยอืม
ของกลุ่มทุกคน
ครับผม
บัดนี้แม่ก็สิเป็นก็บอกว่าทุกคน
อืม
เฮาต้องยืนหยัด
อืม
เฮาต้องให้สัจจะกับพ่อหลวง
ครับ
เฮาต้องอย่าหันกลับไปหาแนวซัวให้ฮู้จักตัวตนเจ้าของคันก้อนสิยืมเงินอิหยังให้ลี่ซะก่อน
อืม อืม
ลี่ว่ากูสิมีเงินอิหยังมาใส่มาจ่ายจังซี่แม่ลูก
อืม ครับ
ต้อง ทุกสิ่งทุกอย่างน่ะแหมคือการน้อมนำหลักปรัชญาพ่อหลวงมา1 2 3 4คันสิเฮ็ดหยังแต่เก่ามันสิก้าวกระโดด
ครับ
คันสิคิดเห็นคันสิลงทุนน่ะนี่
อืม
คันสิปลูกอ้อยปลูกมันก็หันใส่ธ.ก.ส.หันใส่หม้องยืมนั่นแหม
อืม
เดี๋ยวนี้คือให้เบิ่งต้นทุนเจ้าของซะก่อน
อา
ให้ค่อยๆเฮ็ดบ่ต้องไปเฮ็ดเที่ยหลายจังซี่แหมลงทุนไปเที่ยหน่อย
ครับ ครับ
มีแล้วเฮาก็เก็บไว้เหลือก็ไปใช้หนี้แล้วก็แบ่ง
อืม อืม
จากเงิน100 30 บาทเก็บจังซี่รู้จักออมเด้ลูกค่ะ
ครับแล้วกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะครับเขาได้มา ช่วยเหลือหรือว่าส่งเสริมอะไรกลุ่มของเราบ้างครับ
ค่ะส่งเสริมหลายอย่าง 30,000 บาทพวกแม่ก็สิมาปลูกผัก
อืม ครับ
อินทรีย์
อืม
ค่ะค่ะแล้วบัดนี้แต่ว่าปลูกตอนแรกก็คือไปเฮ็ดร่วมกันอยู่หน้าแม่รอง
ครับ
ไปปลูกไปอยู่พุ่นเพราะว่ามันมีน้ำมีหยังน่ะนะคันไปเฮ็ดอยู่นำกันมันบ่ค่อยมีเวลาที่สิออกไปหากัน
อืม
ไปโหดไปหยังน่ะแหม
ครับผม
บัดปีต่อมาเดี๋ยวนี้ก็คือให้เอามาเฮ็ดอยู่เฮือนไผเฮือนมัน
อืม
มาปลูกผักอยู่ปลูกกินนี่ละ
อืม
คันไผขยันก็ปลูกขาย
ผลตอบแทนที่ได้เป็นยังไงบ้างครับคุณแม่ครับ
ผลตอบแทนก็ได้ความสุขก่อน
อืมได้ความสุขก่อนเลยนี่คือสิ่งสำคัญเลย
ค่ะได้ความสุข บัดนี้ก็มาเพาะเบี้ยใหม่
เพาะเยื่อไม้
เพาะเบี้ยใหม่นี่ไม้ย่างนี่โล่นลงนี่
อ๋อครับผม
ก็คือเพาะอยู่หน้าพ่อสุเทพ
ครับ
เพาะแล้วพวกแม่ก็ขาย
อืม
เบี้ยใหม่เบี้ยละ
แล้วก็มีวัว
แล้วก็มีวัว
มีวัวอืม
มีวัวนี่แต่เขาอยู่นี่เดี๋ยวนี้ขนลงไปพุ่นไว้ฟาร์มพุ่น
อ๋อ อ๋อ
แต่กี้อยู่นี่ค่ะแล้วหญ้าก็ปลูกไว้แล้วก็เอาลงไปตั้งแต่ละโคกละโคกก็ดูแล
ครับผม อืม อืม
ก็ได้ลูกได้เต้าขึ้นมาแม่ก็ดีใจอยู่
ครับ
ที่เห็นสมาชิกทุกคนก็มีความ
อืม
มุ่งมานะ
อืม
คือว่าอยากได้อีหลี
อืม
ตอนแรกแม่ยังคิดเด้มันแม่นบ่น้อสิเอาพวกนี้
อืม อืม
มันเป็นหนี้ผู้ละบ่แม่นน้อยเด้อ
อืม
ผู้ละ 50,000 พุ่นเงิน 500,000 จังซี่แหมบัดนี้มันเป็นเงินยืมเด้อสู
อืม อืม
บ่แม่นเงินสูได้ฟรีเด้อบัดนี้
<laughs> ไม่ใช่ได้ฟรีนะต้องมีการใช้นะครับผม
ได้คือในกองทุนเด้อก็เลยว่าสิ มันต้องบัดนี้เฮาก็ต้องเทิงทำความดีนำเด้
ครับ
อมันบ่แม่นว่าเพิ่นมาซอยเฮา เฮา เงินบ่มีดอกบ่มีเบี้ยบ่มีหยังก็
อืมอืม
มันเป็นเงินภาษีของประชาชนภาษีของรัฐ
อาแล้วก็ต้องคืนให้เขาไป
เฮาต้อง นั่นล่ะเฮาก็คืนให้กองทุนแต่ละปีละปี
คืนให้กลุ่ม ครับผม
ก็บอกบัดนี้ก็ตอบแทนคุณแผ่นดิน
อืม
ต้องพากันเฮ็ดในสิ่งแวดล้อมนะ
ครับผมผมอยากไปดูนะครับในเรื่องของการเลี้ยงวัวของกลุ่มของคุณแม่ครับผมให้ใครพาไปดูได้ไหมครับ
ค่ะค่ะ ค่ะพ่อสุเทพอัฐประจงอยู่หันเบิดอยู่ในหัวละล้านมันนั่นทุกสิ่งทุกอย่างสมองอยู่ในหันผู้ผ้าแม่นั่นแค่เป็นผู้อยู่เทิงเหลียวเบิ่งลูกหลานแต่ว่าผู้ทำงานก็คือซุมนี่
อ๋อ อา <chuckles> <laughs> โอเค
ซุมเลขานี่พวกไอ้ลูกหลานนั่นเถอะคันอยากออกจากนอกคันอยากคันห้าผีกอยากไปจังน้อยแม่ตบเขาขึ้นมา
ได้ <laughs>
คือบ่ให้ผีกันนะต้องให้อยู่ในเงื่อนไข
เออ
<laughs> จังสิ
ได้
เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลาน
ครับผม
ค่ะค่ะ
ได้งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม
ให้กลุ่ม ค่ะ
คุณแม่เกสรนะครับก็ส่งต่อหน้าที่มาให้คุณพ่อสุเทพบ้างนะครับ อยู่กับคุณพ่อสุเทพแล้วนะครับ ผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
คุณพ่อสุเทพครับ เราตรงนี้ก็คือเราเลี้ยงวัวอะไรบ้างครับตรงนี้
งัวพันธุ์กระโดนครับ
พันธุ์กระโดน
พันธุ์กระโดนครับ
พันธุ์กระโดนโอ้โหไม่คุ้นหูเลยเป็นพันธุ์บ้านเราป่ะครับ
ที่ พันธุ์พื้นเมืองเลย
พันธุ์พื้นเมือง
พันธุ์พื้นเมืองกระโดน
นี่คือพันธุ์เดียวกันทั้งหมดเลยไหมครับ ตั้งแต่ตรงนู้นเลย
ครับแม่นครับ ของกลุ่มนี่จะเลี้ยงเป็น งัวแม่พันธุ์ครับ
เป็นวัวแม่พันธุ์ขายลูกอ๋อ
ขายลูก ไปเฮ็ดพันธุ์
ไม่ได้ขายตัวแม่เขาไปนะครับก็คือขายตัวลูกของเขานั่นเองอย่างนี้เราเลี้ยงดูเขายังไงบ้างครับ
แม่น
แบบนี้ก็ต้องให้อะไรให้กินบ้างครับ
อาหารหลักๆนี่จะเป็น
ครับผม
ฟางข้าวครับ
ฟางข้าว
มีอาหารเสริมอีกครับ
เอามีอาหารเสริมด้วย
เอามา อาหารเสริมนะ
อ๋อมีอาหารเสริมด้วยนะครับผม
อาหารเสริมนี่จะมีรำเนาะ มีรำ
รำเหรอครับผม
และก็มีอาหารตลาดนี่อาหารที่เราซื้อมาเป็นถุงเป็นถุงเป็นกระสอบนะ
อ๋อก็มีด้วยเหมือนกันผสมเข้าไป
เป็นเม็ด ผสมครับ
เพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มวิตามินพวกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคุณค่าทางอาหารให้เขา
เพิ่มวิตามินเพิ่มอะไร ครับมันมีก็มีสูตร
อื
โคนมโคเนื้ออะไรนี่แหละประมาณนี้แหละมาผสมแล้วก็มีลำ
ม ครับ อ๋อแบบนี้เลย
ครับแล้วก็จะให้กินจะให้กินเป็นเวลาครับวันละ กิโล
ครับ
ต่อตัวอย่างนี้ ครับ
กิโลต่อตัวเลย
ครับ
เลี้ยงยากไหมครับถือว่าเลี้ยงยากไหมครับอย่างนี้
ประมาณ ไม่ยากครับตัวนี้พันธุ์พื้นบ้านทนทานโรค
อืม อ๋อทนทานโรคนี่คือที่เราดูแลเขาแบบนี้เพราะว่าเขาทนทานเรื่องของโรคใช่ไหมครับผม
ครับ ครับ ครับ
อากาศร้อนๆอย่างนี้เขาก็อยู่ได้ใช่ไหมครับ
ครับอยู่ได้ครับ
แล้วจริงๆแล้วนะครับเราเนี่ยเลี้ยงเขามาตั้งแต่ตอนเล็กๆเลยไหมครับหรือว่าเราเอามา
อันนี้เป็นงัวของโครงการนะครับเป็นโคแม่พันธุ์ของโครงการเลี้ยงโคเพื่อพัฒนาของกลุ่มเกษตรกรนาบอนฟื้นฟูเศรษฐกิจ
ค่อนโตแล้ว อ๋อ ครับ ครับ
นะครับ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจาก กองทุนฟื้นฟูจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
อืม
ได้งบประมาณมาปี 2564 ครับ
ครับ
ได้เงินมา 498,000 บาท
ครับ
แล้วก็มาซื้อวัวแม่พันธุ์นี่
กี่ตัวครับตอนนั้น
ได้12 ตัวครับ
ได้12ตัวครับ
แล้วก็มาเลี้ยง
อืม
มันก็เลยออกแม่แพร่ลูกมา
อืม
ปัจจุบันนี้ ได้18 ตัวแล้วครับ
จากกี่ตัวนะครับ
12 ตัว
จาก 12ตัวแต่ตอนนี้เป็น18 ตัว
ได้เป็น 18 ตัวมีตายด้วยนะครับ
อ๋อ อ๋อขนาดมีตายไปแล้ว
ไม่ได้นับตัวตายนะ
อ๋อนี่ไม่ได้นับตัวตาย
ครับมันตาย2 ตัวครับ
ก็ถือว่ามันก็มีการเขาเรียกว่า ต่อยอดไปได้อีกใช่ไหมครับ
ไม่งั้นก็จะเป็น20 ตัวแล้ว
อืม
ครับถ้าไม่ตาย
แล้วมีที่เราได้ขายตัวลูกของเขาไปแล้วด้วยเหมือนกันไหมครับ
มีครับ
อ๋อก็มีแล้วด้วยเหมือนกันอืม
ครับ แล้วก็มีขายแม่พันธุ์ไปด้วยเนื่องจากว่ามันมีอีกตัวคอกนี้แหละครับนี่
อืม
มันเป็นแม่หมันนะ
อ๋อ
มันไม่ออกลูกผสมแล้วมันไม่ติดผสม 4-5 ครั้ง ไม่ติด ก็เลยขายได้ตังค์ 70,000 บาท
อืม
ขายตัวเดียวมาซื้อได้ 3-4 ตัวนะ
อืม
ครับ
นั่นคือเขาเรียกว่าผลในเรื่องของเขาเรียกกำไรของเราใช่ไหมครับที่ได้ออกมาเป็นยังไงบ้างครับก็คือเยอะไหม
ครับ ครับเป็นกำไร
ถือว่าเยอะไหมครับ
ตอนนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าที่สุด
อืม
เลี้ยงวัว
ครับผม
แต่อย่าไปเอาของแพงมานะครับ
อา
มันตายมันไม่แน่เนาะ
อืม ครับ
ถ้ามันตายเสียดาย
อ๋อมันก็จะ
ที่มันตายมันเป็นของแพงแล้วก็ที่มันเป็นหมันมันก็เป็นของแพงแต่ก็ดีก็เลยมาเปลี่ยนเป็นงัวกระโดน
ใช้ทุนเยอะ อืม อืม อ๋อ ก็ทำให้เรารู้ว่าไอ้ตัวที่เป็นพันธุ์พื้นบ้านของวัวกระโดนแบบนี้นะครับคือ
มันจะทนทานโรคครับ
ราคาเนี่ยเขาก็ไม่แพงมากใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือทนทานต่อโรคต่างๆในบ้านเราแบบนี้นะครับผม
ทนทานต่อโรค ครับมันตายก็ไม่เสียดายก็ไม่ขาดทุนมาก
แต่ว่าพอเขาออกลูกมาเนี่ยก็ถือว่าทำกำไรได้ดี
ครับ
จากวันนั้นนะครับที่เราได้เงินมา 400,000 ประมาณ 400,000 กว่าบาทนะครับผมแล้วตอนนี้เป็นยังไงมีเขาเรียกว่ายอดเพิ่มเติมยังไงบ้างครับ
มันก็จะออกลูก มาได้ ปัจจุบันนี้นับรวมแม่มันด้วยนี่ก็18ตัวนะครับ
18 ตัว
แล้วก็ทำให้เกษตรกรมีรายได้มีความอยู่ดีกินดีเพิ่มขึ้น
อืม
อยู่ดีกินดีอย่างไรครับ
อืม
มันไม่ได้แต่ตัววัวนะครับ
ครับ
เลี้ยงวัวเนื้อนี่
อืม
มันจะได้ขี้ของมันด้วยครับ
ได้เลยครับ อ๋ออันนี้ก็คือขี้ของมันก็ถือว่าเป็นเงินเป็นทองได้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับ
กระสอบละ60 บาทนะครับ
อา
กระสอบถุงปุ๋ยนี่
ก็ถือว่าเป็นรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น
แต่ว่าต้องตากแห้งมาผ่านกระบวนการนะครับ
อืมครับ
แล้วก็กลุ่มของเรานี่ที่เข้าร่วมโครงการที่ได้วัวมาจริงๆนี่ 12 คน
ครับ อืม
ที่เหลือน่ะเขาก็ไม่ได้วัวนะครับ
อ๋อ
เขาก็จะจับกลุ่มกันมาแบ่ง มาเอาขี้ตัวนี้ไปทำปุ๋ยชีวภาพขายอีกด้วย
อืม ก็มาบริหารกันนะครับว่าได้ใช้อะไรจากตรงวัวตรงนี้ได้บ้างอย่างนี้ใช่ไหมครับผม
ครับ ครับ คือเขาจะเป็นคนบริหารปุ๋ย6 เดือนจะมาเก็บครั้งหนึ่ง6 กระสอบต่อคอกนะครับ
อืม ครับผม
ต่อคอกต่อตัว
คุณพ่อสุเทพครับอยากให้คุณพ่อสุเทพนะครับฝากถึงพี่น้องเกษตรกรที่ชมรายการอยู่หน่อยครับ
ขอฝากถึงพี่น้องเกษตรกรนะครับที่มีปัญหานะครับในเรื่องหนี้เรื่องสินเรื่องปัญหาเรื่องการเกษตรการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเรื่องปากเรื่องท้องนะครับ คือปัญหาของเกษตรกรที่มีอยู่แล้วอย่าไปอุกไปอังเลยครับเฮามีทางออก โดยเฮามีกองทุนฟื้นฟูนะครับที่คอยสนับสนุนให้คำปรึกษามีช่องทาง ที่ใจเฮา หายหนี้หายจนนะครับก็มี เกษตรกรที่รับการซื้อหนี้ อยู่ในกลุ่มของทุ่มผมเนี่ยครับกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรหน้าบ่อนฟื้นฟูเศรษฐกิจนี่หลายคนนะครับซื้อหนี้แล้วก็ มีปรับโครงสร้างหนี้ก็หลายคนนะซึ่งมาจับมาร่วมกันเป็นกลุ่ม อยู่นี่แหละครับแล้วก็ซุ้มผมนี่ก็ ไปขอเพิ่นเฮ็ดโครงการไปขอแล้วก็มันที่มีเงิน2หมวดอยู่ในหันที่หนึ่งเป็นเงินอุดหนุน ให้เฮานี่มาฟรีๆครับ อยู่นี่ได้ 30,000 บาทครับ ขอได้2 ปีรวมเป็น 60,000 บาท อันที่2ก็เงินกู้ยืมครับดอกร้อยละบาท ครับให้มาอันนี้ได้หลายครับขอเป็นแสนก็ได้ขอเป็นล้านก็ได้ครับแล้วแต่ความพร้อมของเฮาครับอันนี้ กู้มากก็เอามาซื้อง่วยแล้วครับมาเลี้ยงดีที่สุดครับ
ตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อสุเทพมากๆเลยนะครับที่มาให้ข้อมูลดีๆนะครับเกี่ยวกับการเลี้ยงวัวต่างๆนะครับในเรื่องของการแบ่งปันนะครับในการทำกลุ่มของเรานะครับมีเขาเรียกว่าการบริหารจัดการต่างๆนะครับให้หลายๆคนนะครับได้ทราบถึงขั้นตอนการบริหารนั่นเองนะครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพ่อสุเทพมากๆเลยนะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ
และนี่ก็คืออีกหนึ่งกลุ่มเกษตรกรต้นแบบนะครับที่เราพาคุณผู้ชมนะครับมารู้จักกันครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับในวันอาทิตย์เวลา 6 โมงเช้าทางช่องไทยรัฐทีวี 32 กับรายการเกษตรสมัยสไตล์กองทุน รายการเพื่อเกษตรกรไทย 100%สำหรับวันนี้ผมและทีมงานขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ